ป๊าดคือขี่ซิ่งแท้วะ ป๊าดคือขี่ซิ่งแท้วะ เอาคือขี่ซิ่งแท้เปลี่ยนคันใหม่แล้ว คือเปลี่ยนคันไว้แท้วะ ขี่มาพี่ โอ้ยคือขี่คอยแท้ คือขี่คอยแท้
คอย
คือว่าขี่ซิ่งนะ คือขี่คอยแท้ โอ้ยขี่คอยโพด โอ้ยโอ้ยโอ้ยขี่คอยโพด โอ้ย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  ขี่ต่ำพ่อแล้ว ขี่ซิ่งซิ่งนะ ขี่เป็นบ่
เออ
หนูชื่ออะไรนะ
ชื่อมาดาค่ะอาริยามาดา
อาริยาพร้อมใจ
มาดา
มาดาเหรอ มาดาอะไร มาดาเฮเฮไหม มาดาเฮเฮ ขี่มาพี่ ขี่มาพี่เร็วๆ โอ้ยสิตามพ่อสิตามพ่อ เกือบเป็นตามพ่อ ไปก่อนนะ